สวัสดีค่ะ พี่น้องพ่อไปสุขุสุคนตอนนี้มาถึงร้านแล้วนะคะ
ฝากติดตามพี่ออนด้วยนะคะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนฟีเจอร์
นี่ใส่กับเกงขาสั้นเจ้าไง
สีขาวใช่ไหมแม่
อุ้ยมันสวยอยู่นะ
มันเป็นชุดมันยมมันย้วย
เจ้าค่ะแกเอื้อย
ไม่เหมือนชุดปีตาโขน
เออ
เอาไม่มีคลิปเอา
ชุดใหม่คืนนี้ค่ะ
สวัสดีพี่โบโอ้ยพี่สาวหนู
มันมีชุดใหม่สีเป็นชุดใหม่สีน้ำเงินคืนนี้ค่ะใส่กางเกงสีขาว
อะไรเขาให้ใส่อันนี้
ไปไหมมานะไปเปล่า
ไปไหนอ่ะ
จะไปอยู่
พาน้องๆไปซื้อรองเท้าค่ะ
อุ้ยไปรถตู้เลยเนาะ
รองเท้าขาดแล้ว
พาไปเดิน
ไม่ใช่น้องเขาจะไปเอาเสื้อผ้า
รองเท้าน้องๆขาด
พอดีแหละเราไปรถคันนี้เลย
พอดีแหละ
เธอไปขนของก่อน
ทำไมอ่ะ
เธอไปขนของก่อนไป
ของอะไร
มาค่อยขนก็ได้หรอก
ใช่ใช่เพราะ
จะได้นั่งรถตู้แล้ว วันนี้เราจะไปเดินเซฟวันนะคะ
นักร้อง
นะคะ
เจนี่เสียงไหลเรคคอร์ด
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้ป้าได้ชุดมาใหม่บอกค่ะ
แม่นำมาเพิ่ม
การลดน้ำตะคองตำนองเกือบตาย
อันนี้
อัลบั้มใหม่ค่ะ
คือช่วงไหนค่ะ
อันว่าสิขอขึ้นช่วง
น้องใหม่ไต่ดาว
ขึ้นเขาเป็น
อย่าพึ่ง เอาเขาก็เป็นน้องใหม่ไต่ดาวดิ
เมื่อคืนนี่คือบอกว่า
เอาเขาก็ด่าเลย
เมื่อคืนนี่บอกว่ายังไงวะเมื่อคืนนี่บอกว่า
เป็นจุดเกิดดูดแต่ดีนะ
เฉพาะตอนที่
แมนจะได้ขึ้นเป็นเฉพาะตอนที่อุ๋งอิงไม่สบายเท่านั้นน้อง
แล้วก็ฝากบอกให้ความว่าหามป่วยเด้ บ่สั่นจี
ครับน้องอุ๋งอิงป่วยมือใดนี่โอ้ยหนูขึ้นแทนเลยค่ะ
เคยไปเดินเซฟวันไหม เคยไปไหม
ไม่เคยไปพ่อคือรถทอ
เอารอดครับ
เอาสูตร
ตลาดหน่อยอยากไปตลาด
ต้องไปบอกเจ๊ปอก่อนเด้มันอ่ะ บอกเจ๊ปอก่อนเด้ว่าจะไป
โอเคเราไปบอก
ปาเราเดินไปก่อน โอ้ยจะได้นั่งรถตู้แล้วเหรอ นั่งน้ำแม่เด้อให้นั่งน้ำแม่เด้อ
แม่เดี๋ยว
ไปเซวันไหม ไปนั่งรถตู้ ไม่ ฉันจะขี่รถตู้ไป ไปกับน้องแดนเซอร์ แดนเซอร์สวัสดีค่ะ
ไปไหนเอาหัวนอนที่คุณเอาวะ
พากันลงมา
ที่แรกรถจอดไปพุ่นกำลังไง
ถ่ายกันมาแล้วนะคะ เอาเราจะนั่งตรงไหนนี่
พี่ไปนั่งนู่นเธอจะขับรถ
บ้า
เออโถขยับเข้าไปอีก
หอมรถใหม่หอมกลิ่นรถใหม่
อันนี้เต็มแล้วใช่ไหม โอ้ยได้นั่งรถใหม่แล้ว ได้นั่งรถตู้ใหม่แล้ว
สวัสดีค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
บ่มันก็ยังสู้คัก
แรง
สวัสดี
แบบ100 ลิตรแม่
มันไม่อยู่แม่ก็รู้กันนี่แหละ
เอาทำไมไม่กดเอา
ไม่อยู่เหรอ
เออได้แล้ว
เอาเปิดรถแม่ไอโดน
โอ้ยสตาร์ทรถถอ
ขอสิตายเนี่ย
หายใจบ่ออกแล้ว
พาน้องๆไปซื้อเกือบพี่น้อง
ซื้อรองเท้าค่ะหมอชิด
น้องขาด
เมื่อคืนหมอชิดสองรองเท้าขาดนะคะ
เต้นแรงจนรองเท้าขาดนะคะ
แห้งจนเกือบขาด
เอาไอ้ลูกเปิดรถตั้งเอาเด้อ
นี่ครูคักๆอยู่
เป็นยังคือว่าจังสัน
ไม่ใช่ปวดไอ้เอ
มานะจะไปซื้อเกือบด้วย โอ้มานะจะไปเป็นเจ้าภาพแล้วลูก
มานะ
จะกินอะไรวันนี้
ซื้อเองใช่ไหม
เนี่ยยังไงล่ะ
จะกินอะไรวันนี้ว่าสันเลิศ
อีหยังเขายังไม่ได้ติ่นอยู่คือมัดผมติ่นเร็วแท้
<laughs>
โอ้กระแต่งหนาเร็วพู
เขาพร้อมเสมอจ้า ต่อให้งานเล่นตอนนี้ก็ทันค่ะ
เนี่ย
มานะล่ะ
พร้อมค่ะ
แต่งหน้าหนึ่งวันถึงจะได้เต้นอีกวันหนึ่ง
ไม่ได้
เอออุ้ยบอกค่ะ เดี๋ยวดองมาหนาขึ้นพุ่งหนาก็จะเล่น
วันนี้แวะไปบ้านพักแดนเซอร์เข้ามาเยอะแล้ว
ซื้อมา
เยอะมาก
น้องมานะคอยถ่ายรูปหน่อย
ไปดูเด็กใหม่ ไปดูปกเจี๊ยบ
มีตั้งแต่ได้บอก
แดนเซอร์เลิศๆไหมแดนเซอร์มาใหม่
ได้ มีหญิงแท้เยอะเลยปีนี้
ว้าว
แต่ไม่รู้ว่าจะเต้นยังไงนะ
อาจารย์อ้วนผู้กาบอกว่ามีแดนหญิงแท้มาเยอะปีนี้
แต่ว่า
หัวใจแอปปิ้นตุ้มตุ้มตอมตอม
ก็สิเต้น
ตุ้มตอมตอม
เราต้องที่ได้ไปเต้นร้านไหนเต้น
อย่าว่าเต้นที่อีชนหลงเด้อ
น้องมานะ
ใช่ล้วน
ไปอันนี้ค่ะ
เราจะไปตลาดอะไรครับเนี่ย
เซฟวัน
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
มานะฮันนะมาหน่อยจะถ่ายรูป
เดี๋ยวไอ้ไปเอาดีก่อน
ขึ้นรถตู้ใหม่ครั้งแรกนะคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
วินวินไหมพี่ กินรถตู้ใหม่
เขาชินแล้วบอกเจ้าของนะเพิ่งมานั่ง
วินอยู่นะ
มันเป็นกาวลูก
มันเป็นกาว เป็นทินเนอร์ด้วยเหมือนกินทินเนอร์ ไม่ใช่ Tinder นะ
เขาเลยบ่ได้กินเขานั่งซุมือ
ได้กินอยู่พี่กอบกันยังได้
แต่ออนคือบ่ได้กินเนาะ
วินอยู่
หรือมันเอาลักเป็นโควิดแล้วนะ
แต่ว่ามันกว้างอยู่นะกว้างมาก
กว้างเบาะนั่งดีด้วย แต่ว่าอันนี้ซอไปยกเบาะใหม่
มันน่าอ่านในลูก
ข้างหน้าข้างหลัง
ฟ้าพี่โดนมาเขาจองโต๊ะเต็มหมดแล้ววันเต็มหมดแล้ว
ใช่เต็มหมดแล้ว ยูนี่จอยเวอร์นะจะบอกให้ ร้านนี้นะเออเพราะว่ามา3-4 ครั้งแล้ว ได้ติปเยอะมาก
แล้วเราคุยไปก่อน
เจ้าของขับวินไหม
น้องมะนาบอกว่าน้องมะนาสิเป็นเจ้าภาพ
ขนาดอายเรายังทักมาเลยว่าไม่ได้มาเต้นหรอวันนี้มาอยู่แต่ไม่ได้เต้นแต่ว่าเอาติปมาให้ได้
อีกแล้วดิไอ้
เมื่อคืนเกิดไปถ่ายคลิปก็ได้ติปน้ำหมู
เลิศ
เขาเอิญไปเอา
ปังมาก
ลูกชายแม่ปีน้อง ลูก้ามานะน้องมานะ
หลับเพิ่นว่าลมเดือนสาม
รักมานะ
เพิ่นว่าลมแรงใบสะเด
โอ้ อย่าฝ่าเปิดเพลงเด้อ
สิผู้โล
ให้ถ่ายคลิปแล้วก่อน
เนี่ย
ละเดือนสีพวงสีผ่านพ้นเดือนห้ากันมา ละสาวหมอลำ
ไปลำ
แทบสิเป็นบ่วงป่าที่น้ำพี่
ลูกจะลองดีจะลองหาวอะไรเห็นว่าพี่บีแดนเซอร์เพื่อนนั่นพากันเต้นจนเกือบขาด
ห้ามลูก
แม่นแล้วก็บ่มีเพิ่นก็บ่มีงบซื้อปานใดเด้ลูกบ่มีมาลัยเด้เพิ่น
เออ เนี่ยเห็นบอยพากันลองหาวแล้ว
รองเท้าคู่นึงกับ 700 800พุ่นเด้อรองเท้าแก้วนะ
หาวเต้นแบบ แม่น มาลัยก็บ่ได้เพิ่นว่า
บ่เป็นหยังดอกหัวหน้าทีมเขาจัดให้อยู่แล้ว
โอ
ว้า
้
ย
ยมานาเอ้ยเห็นไปทางบ้านเบิดหลับบางคันเนี่ย
เอา ซื้อมามันก็เป็นของเราเนาะ
เออประโยชน์
น้องมานะเสียงมวนมานะน้อยเชฟวันค่ะแมนค่ะกำลังไปเชฟวันเฟซว่าอยู่ไกลนี่แล้วพาน้อง
ครับ
ขอเวลา 2
ไปเอาผ้าก่อน
เดี๋ยวขอไปเอาเสื้อผ้าที่น้องซักก่อนนะครับ
ชั่วโมง
ได้
น้องมานะเสียงมวนมวน
โอ้ยแต่กระจัดถุงนึงน่ะเด้อทำเวลาเนี่ยเด้อ
เลียนไปร้านเกือบแล้ว
เอาเธอจะเขาขึ้นไปเฮียถุ่ม
5 ทุ่ม
ไม่รู้ว่าจะขึ้นจากทุ่มแต่ว่าเราต้องเสร็จไปก่อน4 ทุ่มเข้าใจไหมมานะเราจะไปเสร็จ 5 ทุ่มเป๊ะไม่ได้ด้วยลูก
เนี่ย
ใช
เนี่ย่
เออนะ
อ่ะ
เวลามันมีการ
ตอนนี้แวะมา พาน้องๆแดนเซอร์มาเอาผ้านะครับ ผ้าที่ซักไว้เพราะว่าเราก็ออกงานเนาะไม่ได้พักสักที
ขอบคุณนะคะ
อันนี้อะไร
เซอร์ไพรส์เนาะอย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์ผมนะ
ไม่ใช่แล้วค่ะอันนี้รถแดนเซอร์ค่ะ
เอา
<laughs> ไม่ใช่รถมานะค่ะ <laughs> ล่าสุดเพิ่นนั่งข้างหน้าเพิ่นเด้อ ก็ถ่ายรูปปะ
นั่งสองคนเหรอ
ถ่ายรูปเหรอโอ้ยอย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์มานะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ถ่ายรูปก่อน อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า
เซอร์ไพรส์มานะอ๋อไม่ใช่ค่ะรถตู้แดนเซอร์ค่ะ
ใช่
<laughs> อันนี้มันก็เป็นความฝันของน้องเนาะที่อยากจะมีรถถามว่าเราพูดได้ไหมเราก็พูดได้นะครับเพราะว่า ทุกคนก็มีความฝันเนาะว่าอยากมีบ้านอยากมีรถอะไรเงี้ยมันก็พูดได้ มันเป็นแรงผลักดันครับพี่น้องเฮ็ดให้อยากได้อยากมีกัดน้องก็จะได้ขยันขึ้นขยันสร้างผลงานขยันนั่น
นาย
สร้างผลงานให้พ่อๆแม่ๆเบิ่ง
มวน
มวนเดอร์ครับ
ลองเพลงเมียวางอันดับที่สองมาฟังกันน่ะ
เด็กชายมานะ เด็กชายมานะนะครับ
เมียวางอันดับที่สองเร็วๆ
น้องว่าจังได
โอ้ย
เราจะไปตลาดเซฟวันนะคะแวะแต่ว่าตอนนี้เอาแวะเอาเสื้อผ้าเนาะ น้องๆแดนเซอร์ซักผ้าไว้ พี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปน้องลงเรื่อยๆนะครับ เรามาถึงงานกันแล้วเนาะ อันเกิดอุบัติเหตุนิดนึง เพราะว่ารถ บ่รู้ว่าตอนขับรถมันไปเหยียบอีหยังยางมันก็เลยรั่ว ดีที่ร้านปะยางอยู่ใกล้ๆ ก็เลยผ่านมาได้ด้วยดีอุปสรรควันนี้นะครับ <laughs> พี่น้อง บ๊ายบาย